สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการของปอยอีกครั้งนะครับ ก็เปลี่ยน texture pack ใหม่นะครับ สำหรับคนที่เคยดูแล้วนะครับ อืม ผมลง Windows ใหม่ก็เลยไม่ได้อัดนะครับ นี่ก็จะมืดละ อืม ก็ วันนี้จะลง dungeon นะครับ ต้องไปยังไม่ลงไปเลยไม่ได้ซ่อม อืม นอนเลยละ อืม เช้าแล้ว เอาดับเหล็กไป จอกเหล็ก จอกหินนะ จอกหินไปด้วย เออ ครอบเพลิง ครอบเพลิงไหมมี สสสสสส ผิดอันนี้ว่ะ อืม ไม่ค่อยชอบที่แพ็กนี้เลย เออ เหี้ย เก็บไว้ไหนเนี่ย อ่ะไปกันเลย ไปได้ที่โมโหมากครับ ลงมอด มอดหายหมด เพราะเนื่องจากลง Windows ใหม่นะครับ มอดหายหมดเลย อดเล่นเลยกู ก็ยังดีที่ก๊อปเซฟเก่าไว้นะครับ อืม ผัก โอ้ย โอ้ลืมบอกผมลงมอด Assassin ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ครับ นอกคลิป เราได้เปิดมอนหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่ได้เปิดนี่หว่า โอเค ได้เปิดละ อืม เฮ้ย เหล็ก อืม ผมว่าคงไม่มีตัวอะไรมานะ สเกตัน โอ้ย มาเรื่อยๆนาน แต่ก่อนสู้กับฮีโร่บายสิบยี่สิบตัวไม่เห็นจะเป็นไร ตอนนี้ skeleton ตัวเดียวก็ร้องไห้ละ อืม โอเคนี่ก่อน ลงมาเดี๋ยวลาบหาย โอเค ผม ผมรีบนะครับ ก็วันนี้ถ่ายเยอะกว่าปกติ เพียงเล็กน้อย ก็ไม่แปลกหรอก เออ ตอนนี้ผมรีบแบบโคตรๆ ก็แค่นี้ <laughs> ถ่ายแค่นี้ต่อไปก็เป็นโชว์มอสแล้วล่ะ อืม อืม เอาไป สอง สาม สี่ เหลือเก็บ วันนี้เอาแค่นี้ ต่อไปก็จะเป็นสาธิตการโชว์มอสของผมนะครับ นี่ ไอ้นี่เลย เพราะความคุ้นเคยกับสายตา นี่ คุ้น คุ้นคุ้นไหม คุ้นคุ้นไหม มอดแอสซัสซินครับ แหม โคตรชอบเลย ชึบชึบ ชึบชึบ นี่ผมยังไม่ค่อยชินครับ ไต่ได้หมดครับ มีมีดแอสซัสซินด้วย นี่ เอ๊ะ ชึบชึบ เดี๋ยว ลองสิ ไม่เคยลองเหมือนกัน โอ้ ทีเดียวตาย ยังโคตรโหด ก็เป็นอะไรที่โคตรชอบ ไถได้หมด แรกๆก็ใช้ไม่เป็นหรอก ชึบ ว่าแต่ เอ้ยไม่บอกยังไงไม่ว่าจะเป็นรุ่นอาวุธอะไรก็ใช้ใช้ค่าได้หมดนะครับ เนี่ยครับ โหด โหดมาก ตะขอธรรมดายังฆ่าได้เลยเนี่ย เนี่ย ต่อยปุ๊บ บัวตาย เป็นอะไรที่ ชอบชอบ ปึ๊ก ตาย แหม โหดจริงๆของพี่แก อืม ไม่ใช่มีแค่เดียว ดาบ เอ้ย รู้สึกว่าดาบจะกากมาก รู้สึกดาบจะกากมาก ไม่เอาดีกว่า เออ นี่อะไรเนี่ย จุด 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 อะไรอ่ะ อันนี้ตายเปล่าวะ อะไร โอ้ เยอะตาย เจ็ดดูยอดมาก อะไร โอ้โห ดินเหนียว เหนียว คราวนี้เป็นสีส้มแล้วเนี่ย มอนนี้ เอ้ย เทชแพ็กนี้ ก็ โอ้ย อืม ไม่ได้เล่นนาน ลืมไปหมดเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ช่างเถอะ ก็ขอถ่ายคลิปเท่านี้ ถ่ายยังไม่ได้